สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็จะมา ประมาณว่ารีวิวพัฒนาการของน้องๆนะคะ ที่รับมาเลี้ยงได้สักพักแล้วนะคะ คือต้องขอ อธิบายก่อนนะคะว่าฟุกนะคะ ก็เข้าวงการบุตรมาประมาณสามเดือนนะคะ ซึ่งต้นที่ ได้เลือกซื้อมาเนี่ยนะคะ ก็จะมีหลากหลาย แบบนะคะ เช่นไม้เนื้อเยื่อนะคะ ไม้ชิ้นตา แล้วก็ไม้หน่อนะคะ ก็เริ่มขยับขึ้นมาทีละ step step นะคะ ซึ่งก็อยากจะให้ข้อมูลกับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังตัดสินใจละกันว่าอยากจะลองเลี้ยงนะคะ ไม้นะคะ บุษราคัมเนี่ยแบบไหนนะคะ เพื่อเทียบเคียงความคุ้มค่าหรือ เวลาที่จะต้องเสียไปนะคะ กับในในในการซื้อไม้มาลองเลี้ยงดูนะคะ เริ่มต้นเลยเนี่ยนะคะ จากไม้ เนื้อเยื่อนะคะ ซึ่งเริ่มเลยเนี่ยก็ ซื้อเป็น ไม้บุษราคัมมิ้นด่างเนื้อเยื่อนะคะ ที่เป็นขวดๆเลยนะคะ แล้วก็เอามาลองอนุบาลดูนะคะ แน่นอนประเด็นแรกที่เลือกเลยก็คือราคามันค่อนข้างต่ำนะคะ ราคา ไม่แบบราคาแบบอุ๊ยถ้าตายก็ไม่เสียดายอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ลองซื้อมาอนุบาลดูนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆลองไปดูนะคะว่า น้องบุษราคัมมิ้นด่างนะคะ ที่อนุบาลมาได้ประมาณสามเดือนแล้วเนี่ย มีการเจริญเติบโตเป็นยังไงค่ะ ไปดูคลิปกันเลยค่ะ สองต้นนี้นะคะ เป็นไม้เนื้อเยื่อค่ะ เป็นบุตรมิ้นด่างนะคะ ซึ่งซื้อมาแบบอยู่ในขวดกับวุ้นอยู่เลยนะคะ ตอนซื้อเนี่ยมีใบด่างนะคะ ต้นละหนึ่งใบ แต่พอมาอยู่กับเราเนี่ยถามว่า อืม มันก็ไม่เปิดด่างมาอีกเลยนะคะ แต่ว่าเข้ามิ้นอยู่นะคะ ในใบล่างๆ อันนี้ก็หลังจากที่เปลี่ยนกระถางเราก็ตัดใบล่างออกไปนะคะ น้องเขาก็แทงหลอดใหม่นะ เนี่ย แต่ถามว่าน้องอัพไซส์เยอะไหม ก็ยังเลยนะคะ อันนี้คือ อนุบาลมาได้สามเดือนแล้วนะ ก็ยังต้นเท่านี้อยู่นะคะ
แต่ยังไม่เคยลองนะคะ ซื้อไม้เนื้อเยื่อแบบที่คนขายอนุบาลให้โตสักหน่อยแล้วมาเลี้ยงดูนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ ถ้าใครเลี้ยงแล้วโตไวยังไงก็มาแชร์กันได้นะคะสำหรับสองต้นนี้ก็เดี๋ยวรอดูพัฒนาการของเขาต่อไปกันค่ะ
ค่ะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นบุษราคัมนะคะ เป็นไม้ ที่เป็นไม้ชินตานะคะ ซึ่งไม้ชินตานะคะ ฟุกเองเนี่ยก็เลือกมาเลือกซื้อมาเลี้ยงในหลากหลายลักษณะนะคะ อย่างเช่นเป็นไม้ชินตาที่เปิดใบแล้วนะคะ หรือเป็นการไปเอฟชิ้นตาหั่นสดใน Facebook นะคะ ก็มีเช่นกัน แล้วก็ฝากคนที่เขาหั่นสดเนี่ยอบอนุบาลไว้นะคะ ประมาณหนึ่งเดือนเขาก็จะส่งนะคะ มาให้เราเลี้ยงต่อค่ะ ค่ะ ก็ไปลองดูนะคะว่าพัฒนาการของ น้องชิ้นตานะคะ ที่เอฟมาในหลากหลายลักษณะเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เชิญชมที่คลิปเลยค่ะ
ถึง คิวน้องบุตรชมพูนะคะ ต้นนี้ที่เคยทำรีวิว unpack เอาไว้ใน อี พี สี่ นะคะ ซึ่งตอนรับมานะคะ น้องเป็นไม้ชิ้นตาเนาะ มีใบสองใบก็คือใบสีเขียว ใบที่เห็นอยู่นี่แหละ แล้วก็ใบสีเผือกอีกหนึ่งใบนะคะ ซึ่งตอนที่มาอยู่กับเราเนี่ย ก็เปิดใบเผือกมาตลอดเลยค่ะ ประมาณสามใบแล้วนะ ซื้อมาตั้งแต่ หกมิถุนายนนะคะ จนถึงวันนี้ก็ประมาณสองเดือน น้องก็ไม่ค่อยโตขึ้นเลยค่ะ ใบก็เล็กลงด้วยนะ เนื่องจากน้องเปิดใบเผือกรัวๆนะคะ ก็ไปปรึกษากับพี่เจ้าของสวนท่านหนึ่งนะคะ เขาก็แนะนำให้ อ่า หยอดปุ๋ยยูเรียนะคะ เราก็ซื้อปุ๋ยยูเรียน้ำนะคะ มาหยอดให้น้องนะคะ หยอดแต่น้อยเนาะ ไม่ได้เยอะนะคะ ซึ่งใบใหม่หลังจากหยอดยูเรียไปเนี่ย น้องติดเขียวมาหนึ่งขีดนะคะ อ่า มีเขียวมาหนึ่งขีด ให้เรารู้สึกมีกำลังใจนะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ เป็นกำลังใจนะ ให้เรากับน้องด้วยนะคะ ถ้าน้องเผือกรัวๆต่อไปเนี่ย ก็มีสิทธิ์ยุบ แล้วก็ตุยเย่ไปได้เนาะ อันนี้ก็ต้องลุ้นกันต่อไปค่ะ ถัดไปนะคะ เป็นน้องบุตรเหลืองนะ อยู่กับเรามา สามเดือนค่ะ เป็นไม้ชิ้นตาต้นแรกนะคะ ที่กั้นใจ เอฟ มา เพราะว่าความด่างดีทั้งสามใบนะคะ ก็เลยกั้นใจ เอฟ มานะคะ ซึ่งมาอยู่กับเราเนี่ย บอกเลยว่าต้นนี้เนี่ย เปิด เป็นน้องลุ้นนะ ลุ้นว่าจะเขียวไหม <laughs> ไม่ใช่ว่าลุ้นว่าจะด่างไหมนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยชอบเปิดใบ ใบที่ออกจะเหลืองเยอะกว่าเขียว จนแบบว่า จนแบบ เจ้าของเริ่มหวั่นใจนะคะ ซึ่งต้นนี้เนี่ยก็หยอดยูเรียนะคะ ไปเหมือนกัน ใบที่แตกใหม่นะคะ จะเห็นได้ว่ามีความเขียวมากขึ้นนะ ซึ่งก็ทำให้เรามีกำลังใจนะคะ แต่ก็ยังไม่ฟันธงนะคะ ว่าวิธีการหยอดยูเรียเนี่ย มันจะช่วยให้น้องเนี่ย จะกลับมาเขียวมากขึ้นได้ดั่งใจหรือเปล่าเนาะ อาจจะต้องรอดูอีกระยะหนึ่งนะคะ แล้วจะมารีวิวให้ดูอีกที เพราะว่ามีสองต้นเลยเนาะ บุตรชมพูเมื่อสักครู่นะคะ กับต้นนี้แหละ ที่มีอาการเผือกเกินไป เผือกหนักไป ทำให้เราต้องลุ้นเขียวนะคะ อืม ตอนได้รับมาได้สามใบนะคะ ตอนนี้ก็ใบเยอะมาก แต่ใบออกเหลืองนี่แหละที่เป็นห่วง แต่การแทงใบของน้องก็ยัง ยังต่อเนื่องค่ะ ยังต่อเนื่อง ค่ะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าน้องมีโชคเนาะ อันนี้รับมาอยู่ที่เราเนี่ยได้ประมาณหนึ่งเดือนหนึ่งวีคนะคะ ได้รับมาจากการชนะกิจกรรมเล่นเกมกับพี่พิมพ์เพจไม้ด่างบายพิมพ์นะคะ น้องโตไวมากๆค่ะ ตอนรับมานี่คือมีแค่สองใบเล็กๆนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นใบนี้นะคะ นะคะ แล้วก็ใบนี้นะ ซึ่งมาอยู่กับเราเนี่ยใบที่เล็กๆเนี่ยใหญ่ขึ้นไวมาก แล้วก็แตกใบใหม่ไวมาก เนี่ยเดือนกับหนึ่งวีคคือได้ใบมาอีกสามใบนะคะเนี่ย แล้วใบก็โตข้ามฟอร์ม จริงจังมาก แล้วก็สเตียด้วย ใบใหม่นี่ก็สเตียนะคะ แต่ว่ายังไม่กัดสี ถึงคิวของสามสีพี่น้องนะคะ ที่เป็นไม้ชิ้นตาที่เอฟชิ้นตาหั่นสดสามตามานะคะ นะคะ ตอนนี้ก็อายุประมาณสองเดือนนะคะ หลังจากวันที่หั่นเนาะ ก็หั่นฝากฝากเขาไว้นะคะ ประมาณเกือบเดือนนะคะ แล้วก็มาอยู่กับเราเนาะ แล้วก็ทำคลิปแยก ชิ้นตาให้เป็นสามต้นแล้วนะคะ ตอนนี้หลังจากแยกชิ้นตาไปนะคะ พี่ใหญ่นะมีใบช้ำเล็กน้อยนะคะ ก็ตัดออกนะคะ ซึ่งก็แตกใบใหม่แล้วด้วยนะคะ ด่างปลื้มปริ่มไป พี่คนรองนะคะ ก็แตกใบใหม่แล้วนะคะ ก็คือใบนี้นะคะ นี่นะคะ เสียทุกใบเหมือนเดิม น้องนุชสุดท้อง ก็มีอาการที่ดีขึ้นหมายถึง รู้สึกว่าใบน้องก็จะเริ่มเริ่มใหญ่ขึ้นนะคะ เพราะว่าไม่ต้องแย่งสารอาหารจากพี่แล้ว แต่ว่ารากยังไม่มานะคะ อาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวนิดนึงนะ ต้นนี้นะคะ น้องมิ้นด่างนะคะ ที่เอฟชิ้นตามานะคะ ตอนนี้หลังจากอนุบาลได้นะคะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะ น้องก็เข้าด่างแล้วค่ะ แล้วก็ หลอดแทงออกมาเป็นใบใหม่ที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแล้วนะคะ ส่วนใบที่ตั้งแต่ส่งมาเนี่ย ก็เข้ามิ้นเป็นเส้นๆเลยค่ะ อันนี้ก็ยังอบไว้ในแก้วที่เขาส่งมาอยู่นะคะ เราลุ้นว่าตาอื่นจะแตกออกมาไหมนะ น้องแอบมีความด่างเป็นสะกิดสะกิดอยู่ด้วยนะ ประมาณนี้นะคะ
ค่ะสำหรับไม้ชิ้นตานะคะ ที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆที่อยากจะเข้าวงการบุตรนะคะ อยากจะอยากจะซื้อชิ้นตาสักต้นนะคะ ก็อยากจะให้เลือกไม้ชิ้นตาที่เปิดใบแล้วนะคะ สักประมาณ สามใบนะคะ แล้วก็เห็นด่างแล้วนะคะ ด่างที่อยากให้เลือกคือด่างสเตียนะคะ ก็คือมีสัดส่วนที่เขียวกับเหลืองพอๆกัน แล้วก็สเตียหมายถึงมันกระจายทั่วใบนะคะ เพราะว่าอย่างไม้ชิ้นตาต้นที่ซื้อมาที่เป็นค่อนข้างที่จะออกเหลืองเยอะเขียวน้อยเนี่ยก็มีความเสี่ยงค่ะที่ใบถัดๆมาเนี่ยเปิดออกมาแล้วจะเป็นใบเผือกหรือเหลืองเยอะก็ทำให้น้องเติบโตช้าเช่นกันนะคะก็ต้องเลือกใบที่ไม้ชิ้นตาที่เปิดใบแล้วสเตียสักสามใบนะคะแล้วก็ถ้าให้เลือกได้อีกก็คือเป็นใบกลมใบใหญ่นะคะอย่าเลือกใบที่เรียวๆนะคะเพราะว่าเขาจะเกิดจากชิ้นตาที่ชิ้นเล็กนะคะทำให้กว่าน้องจะจะโตแล้วก็ ใหญ่เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลามากกว่าชิ้นตาที่เปิดแล้วใบกลมแล้วใหญ่แล้วนะคะอันนี้ก็เป็นเทคนิคในการเลือกนะคะสำหรับไม้ชิ้นตาส่วนถ้าเกิดใครอยากจะลุ้นนะคะโดยการที่จะไปแบบ เอฟ ไม้นะ เอฟ เอฟ ชิ้นตาหั่นสดอะชิ้นตาหั่นสดนะคะ แล้วก็ฝากคนที่ หั่นเขา อบเอาไว้นะคะพอเปิดใบเขาก็จะ ส่งมาให้เรานะคะซึ่งการ เอฟ ชิ้นตาเนี่ยมันจะมีหลายลักษณะค่ะประกันงอกประกันด่างอะไรเงี้ยก็จะหลายราคาแต่ส่วนมากที่เขา อ่า มีกันนะคะก็จะเป็นประกันงอกซึ่งทางทางผู้ขายเองเขาจะเป็นคน ชำให้เราด้วยนะคะชำให้เราจนงอกหนึ่งใบแล้วก็ส่งมาให้นะคะส่วนประกันด่างราคาก็จะดีดขึ้นไปอีกนะคะเพราะว่าก็เข้าใจค่ะทางเขาเองเนี่ยก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ด่างเพื่อที่จะ เพื่อที่จะมา ที่เขาจะเป็นต้นทุนของเขาเนาะนะคะถ้าถ้าต้นของเราไม่ด่างปุ๊บแล้วเขาประกันด่างเนี่ยก็จะต้องมีต้นทุนส่วนนั้นที่เขาเราจะต้อง support เขาและอันเข้าใจนะคะอันนี้ก็เข้าใจ อืมอันนี้ก็ต้อง เลือกนะคะคนขายที่ค่อนข้างไว้ใจได้ มากๆนะคะเช็คเครดิตเยอะๆนะคะเพราะว่าตอนนี้กลุ่มที่มีการซื้อขายบุษราคัมเยอะๆก็คือกลุ่มใน Facebook ที่ชื่อว่าซื้อขายเสน่ห์จันทร์บุษราคัมนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าจะซื้อต้นไหนอะไรเงี้ยลองโพสเช็คเครดิตคนขายดูก่อนก็ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้โจรชุกชุมมากๆนะคะแล้วก็ การที่คนขายจะ take care ดูแลลูกค้าเนี่ยก็ต่างคนก็ต่างสไตล์นะคะเราก็ต้องเลือกนะคะคนขายที่เรารู้สึกแบบสบายใจที่แบบจะเอาเงินไปกองกับเขาแล้วก็ให้เขาดูแลแล้วเขาก็จะแบบ จะมีบริการที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตรูปให้ชมหรือถ้าเกิดต้องเคลมเนี่ยเขาเคลม ดีอะอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะได้ไม่เป็นปัญหานะคะต่อไปจะเป็นการดราม่ากันอยู่ในกลุ่มอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
และต้องเลือกต้นแม่นะคะ ที่อายุมากกว่าหนึ่งปีนะคะ เพราะว่าตาน้องจะแก่นะคะ จะงอกไวจะสมบูรณ์นะคะ และต้นแม่ที่มีใบด่างสเตียนะคะ ทุกใบนะคะ ไม่มีใบหลุดเขียวประมาณนั้นนะคะ ก็จะเพิ่มโอกาสนะคะ ที่ชิ้นตาของเราเนี่ยจะมีโอกาสด่างที่สูงขึ้นนะคะ
ไม้อีกแบบนึงนะคะ ก็คือไม้หน่อนะ ซึ่งจากที่ได้ยินได้ฟังมาเนี่ย เขาจะบอกว่าไม้หน่อเนี่ยจะโตไวหรือเจริญเติบโตไวกว่าชิ้นตานะคะ จากที่ลองเอฟมานะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นอย่างนั้น สัก รู้สึกว่าน้องจะโตไวกว่า อันนั้นก็จริงนะคะ อ่า แต่ว่าอาจจะขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของน้องด้วยนะคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดเป็นน้องหน่อที่แบบ อยู่กับแม่ที่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องก็จะโตไว up size ไวนะคะ อ่า แต่ว่าถ้าเทียบกับชิ้นตา ถ้าชิ้นตาใหญ่อย่างเงี้ย อาจจะสูสีกันอะไรแบบเนี้ยนะคะ อ่า แต่ว่าจากที่การที่เราไปลองเอฟหน่อนะคะ เอฟหน่อโดยการที่ จองหน่อตั้งแต่น้องเขางอกออกมาแค่สองใบนะคะ โดยที่มองว่า เอ่อ น้องเขาก็ดอกด่างดีอะไรเงี้ยนะคะ เราก็เอฟเลยนะคะ แล้วก็ให้ ให้ ให้คนขายเนี่ยนะคะ ที่ ที่คนขายเนี่ยเขาอนุบาลไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยแยกน้องออกมานะคะ ฝากไว้เป็น เป็นเดือนอยู่นะคะ เป็นเดือนเดือนกว่าเลยอะค่ะ อ่า กว่าจะไปรับน้องมานะคะ ซึ่งก็จะเห็นได้ค่ะว่าในระยะเวลาประมาณเดือนกว่า สองเดือนเนี่ย จากน้องสองใบเล็กๆนะคะ ตอนไปรับนี่ก็ประมาณ ห้าหก ใบแล้วอะค่ะ ก็คือใหญ่เลยอะค่ะ
มาดูการเจริญเติบโตของไม้หน่อกันบ้างนะคะ เริ่มต้นที่เสน่ห์จันทร์ดำด่างนะคะ ตัวนี้เป็นไม้หน่อนะคะ จองไว้ตั้งแต่สองใบเล็กๆนะคะ ที่เห็นนะคะ เล็กๆนะคะ กับใบนี้นะคะ ตอนจองนี่เล็กกว่านี้อีก อันนี้คือน้องโตขึ้นมาหน่อยแล้วนะคะ แล้วก็ฝากนะคะ พี่พัดวันสปายไบด่างนะคะ เลี้ยง เลี้ยงนะคะ แล้วก็เพิ่งรับมาอยู่กับเราได้ประมาณสองอาทิตย์ค่ะ ก็แตกใบใหม่ใบใหญ่สุดเนี่ยค่ะขึ้นมานะ แล้วก็มีช้ำน้ำบ้างนะคะ หลังพอเนื่องจากเปลี่ยนสถานที่ นะคะ ก็ต้องค่อยๆปรับกันค่ะ ถัดมานะคะ ตัวนี้เป็นบุษราคัม มิ้นท์ด่างนะคะ จะเห็นว่า ปลายใบจะติดมิ้นท์นะคะ แบบนี้นะ ติดสะเก็ดมิ้นท์นะคะ อันนี้ช้ำน้ำนะคะ หลัง ก็ตัดออกไป นะคะ ด่างมิ้นท์นะคะ จะเป็นสะเก็ดเขียวๆแบบนี้นะคะ พอใบแก่ค่ะ จะขึ้นสะเก็ดมิ้นท์เนี่ยค่ะ ใบใหม่ๆ ก็ยังสะเก็ดมิ้นท์ยังไม่มานะคะ ต้นนี้ก็มาพร้อมกับน้อง เสน่ห์จันทร์ดำด่างนะคะ ก็อายุประมาณ หนึ่งจุดห้า เดือนนะคะ จากวันที่จองเนาะ ก็ไปรับมานะคะ ก็ได้เท่านี้ ตอนจองเนี่ยมีสามใบนะคะ ซึ่งมาอยู่กับเรา ก็ เปิด เปิดมานะคะ เปิดใบมา ซึ่งมีเขียว ใบนี้หลุดเขียวนะคะ ให้เราต้องลุ้นใบต่อไปนะคะ ว่าจะเขียวอีกไหมนะ ไม้หน่ออีกตัวนะคะ
น้องบุษราคัมด่างมาเบิลนะคะ ตอนรับมานะคะ ตอนนั้นก็น้องจะมีสามใบนะคะ น้องเป็นไม้หน่อเนาะ สามใบ ซึ่งใบเดิมของน้องนะคะ ก็จะมีใบล่างสุดนี้นะคะ เหลืองแล้ว เหมือนน้องจะเริ่มทิ้งแล้วค่ะ แล้วก็ใบนี้นะ ก็ขอบเหลืองเหมือนกันนะคะ แล้วก็แตกใบใหม่นะคะ ก็เป็นใบนี้นะนะคะ แล้วก็แทงเขียวมาหนึ่งใบนะคะ ก็คือใบนี้ที่อ้วนๆกลมๆ ตอนนี้กำลังแทงหลอดใหม่นะคะ ซึ่งหลอดใหม่นี้เห็นลายด่างแล้วนะคะ อ่า ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าน้องอาจจะแบบปรับตัวแหละ น้องเลยแทงใบเขียวออกมาหนึ่งใบนะคะ นี่ก็จะเป็นภาพรวมของบุษราคัมมาเบิลนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวลองเลี้ยงน้องให้โตดูก่อนนะ ว่าจะออกมาในลักษณะไหนนะคะ ถ้าน้องใบเยอะขึ้นนะคะ อืม แต่อันนี้เนี่ยที่เห็นว่าใบล่างๆเนี่ยน้องเขาเริ่มทิ้งเนี่ยมันเป็นสาเหตุเพราะว่าตอนที่เรารับน้องมาตอนแรกอะค่ะ อยู่กับเราได้สักหนึ่งอาทิตย์เนาะ เราก็เปลี่ยนกระถางเป็นกระถางนี้นะคะ แล้วก็เอาน้องออกจากอบเลย เอามาอยู่อากาศข้างนอกอะนะคะ ทำให้น้องปรับตัวไม่ทัน เช้าอีกวันนึงมาดูเนี่ย คือใบเหี่ยวหมดเลยทั้งสามใบ แล้วก็ตกใจมากว่า เฮ้ย น้องจะแย่ไหมอะไรเงี้ยนะคะ เป็นเพราะว่าเราใจร้อนเองนะคะ ทำให้น้องปรับตัวไม่ทัน น้องก็ชะงักอยู่พักหนึ่งเนาะ พอเห็นน้องใบตกปุ๊บ ก็เอาเข้าอบต่อค่ะ อ่า แล้วก็แตกใบมาสองใบกับหนึ่งหลอดแล้วนะคะ แต่ก็จะเห็นแล้วค่ะว่าน้องย่อใบลงนะคะ เพื่อปรับตัว ถ้าเทียบจากใบก่อนแยกหน่อเนี่ยคือใหญ่แล้วนะ นะคะ โอเค เดี๋ยวน้องปรับตัวได้ก็น่าจะโตนะคะ น่าจะโตไวขึ้นนะคะ ถัดมานะคะ ต้นนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ป่าด่างนะคะ ซึ่งถามว่าเป็นจันทร์อะไรยังไม่ทราบเลยนะคะ ใบล่าสุดที่เปิดมานี่น่ารักอะ ชอบนะคะ ตอนรับมาเนี่ยมีสองใบนะคะ เป็นไม้อะไรชิ้นตาหรือหน่อก็ไม่ทราบจริงๆนะคะ แต่ว่าน้องน่ารักดีนะคะ ก็เลยซื้อมาเลี้ยงนะเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ เป็นเสน่ห์จันทร์ จะบอกว่าต้นแรกเลยก็ว่าได้นะคะ ที่ซื้อมานะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเห็นบุตรเนี่ยก็ราคาสูงมากเลยใช่ไหมคะ ก็เอาประกายดาวมาลองเลี้ยงดูก่อนแล้วกัน อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยเอฟมานะคะ ตอนเอฟมารู้สึกจะมีสองใบ สามใบ สามใบนะคะ ตอนนี้อยู่กันมาสามเดือนนะคะ ก็
ก็ได้มาประมาณนี้ สาม เดือน ถามว่า <tsk> ก็เหมือนจะโตไม่ไวเท่าไหร่นะ หรือเป็นเพราะว่าเราเลี้ยงไม่เก่งก็ไม่รู้นะคะ <chuckles> อืม รู้สึกว่าน้องแบบก้านสั้น ก้านสั้นขึ้นนะคะ แต่ว่าใบก็เริ่มอ้วนๆขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ต้องรอดูต่อไปนะคะว่า น้องจะอัพไซส์ในลักษณะไหนนะคะ
แล้วก็จากประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือการเอฟ หน่อตัดสดนะคะ อันนี้ก็ต้อง ลุ้นจริงๆ หมายถึงว่าพอเขาตัดสดนะคะ ในไลฟ์พวกนี้เขาตัดสดขายนะคะ ก็ประสบการณ์ส่วนตัวเนาะ พอตัดสดขายปุ๊บ ฝากเขาอนุบาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอ พอทักไปขออัปเดตรูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็ไม่แบบไม่อัพให้ แล้วก็ไม่สบายใจไปรับมานะคะ มาอนุบาลเนี่ยก็ รากเน่าอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเจ็บกันไป <chuckles> อันนี้ก็เลยจะแบบโดยส่วนตัวแล้วกันเนาะ อ่า ก็จะต้อง จะบอกตัวเองว่าจะไม่เอฟหน่อตัดสดนะคะ ถ้าคนขายไม่ได้มีเครดิตที่ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอะนะคะ เพราะมันเสี่ยง ถ้าเพราะว่าถ้ามัน อ่า ไม่ ไม่เจริญเติบโตขึ้นมาหรือมันรากเน่าขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ ก็ลำบากใจที่จะพูดกันเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ อลองพิจารณาข้อมูลตรงนี้นะคะ ก่อนที่จะซื้อไม้นะคะ ทุกๆต้นเลย หรือว่าอาจจะต้องลองพูดคุยกับคนขายดูก่อน ว่าเอ้ย คนขายคนนี้เขาดูแบบอาจจะ take care ดูแลดีเลยว่ามีเครดิตที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะเป็นความมั่นใจหนึ่งนะคะ ที่ ที่เราอาจจะแบบอ่ะยอมเสี่ยง ต้องพูดแบบนี้เลยนะคะ ต้องยอมเสี่ยงจริงๆตรงนี้กว่าเราจะรู้ว่า คนขายที่เราจะดีลด้วยเนี่ยเป็นยังไง take care ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงอีกหนึ่งอย่าง <chuckles> นะคะ อย่าลืมนะคะ การทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ โปรดศึกษาก่อนการลงทุนทุกอย่างนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีข้อมูลนะคะ มาแชร์กันอยู่ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะ ท่านไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เข้าวงการเล็งๆอยู่อยากจะเข้าวงการนี้นะคะ มีคำถามก็ถามมาได้เนาะ แล้วก็หรือว่าพี่ๆคนไหนที่มีความชำนาญในการเลี้ยงแล้วนะคะ แอบแวะมาดูมือใหม่แบบฟุกเนี่ยมารีวิวก็อาจจะแบบขำๆเนาะ มีตรงไหนที่ผิดพลาดประการใดแนะนำได้เลยนะคะ ในคอมเมนต์เนาะ ฟุกเองก็อยากจะได้ความรู้หรือเทคนิคนะคะ มาลองทดลองเลี้ยงดู เพราะว่าฟุกเชื่อว่าข้อมูลใดๆนะคะ ที่เรารับรู้ไปแล้วนะคะ มันก็จะต้องถูกพิสูจน์นะคะ ว่าเราทำแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่จริงนะคะ อยากให้ข้อมูลในวันนี้นะคะ เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ถามไว้ได้ในคอมเมนต์นะ ก็จะมาตอบให้นะคะ เท่าที่มีความสามารถค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ฟุกด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ